เต้นยังไงวะเนี่ยเอา โอ้
ยอดครับผม เห็นพ่อใหญ่ข่อยบ่
ไปให้ไหน
พ่อใหญ่พ้น
ไปให้พ้นไม่เห็นให้พ้นไปใส่พ้นนี่ นี่ครับผมอาจารย์ชัยเปียกม่อนยอดครับ เปียกว่า
บ่
มันสิหนาวด้วยคันเปียกอ่ะ
หนาวแล้วนกมันห่าวอยู่เลย เฉยเลย มันคู่อยู่กับกลาง
สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในศิลปะการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านเดินทางมาเที่ยวป่าเหมือนเดิมนะครับ ผม มาพร้อมกับทีมงาน 3-4 คนนะครับ ผมช่วงนี้ฤดูเป็นฤดูฝนแล้วนะ นี่ กำลังจะเปิดคลิปนกก็จดกันนะครับเช็ค สภาพจิตใจ โอ้ คือดูแต่ว่านกผู้ใดวะ
โอ้ย
ฮะนกไอ้ใช่วะนี่
นะจ๊ะ
นะเจ้าวะนี่โอ
ขึ้นเต็มที่
้ แน่นอนเอาเพื่อนนั่นห้องแล้ววะนี่
ขึ้นครับ
เอาลูกเบิร์น มาผม ส่วนผมเอาเป็นนกฝึกมานะครับผมวันนี้ก็เป็นนกฝึกแบบยังไม่มีชื่อหรอก
เอาออก
เดี๋ยวก็รอลุ้นกันว่าจะมีแต้มหรือเปล่าสำหรับนกฝึกแล้วก็ผมเอามา2ตัวเลยนะนกฝึกมีเจ้าคมเพชรตัวหนึ่ง แล้วก็นกฝึกอีกตัวหนึ่งแต่ว่ายังไม่มีชื่อเจ้าคมเพชรที่เก็บเฉลยไป2ตัวแล้ว นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีแต้มหรือเปล่าสำหรับทริปนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้กันด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบในศิลปะการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมมาชมบรรยากาศ ในการต่อนกนะครับผมท่ามกลางป่า ธรรมชาตินะมานี่อาจารย์ชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาเป็นตัวไหนมาเนี่ยฮะ
วันนี้เอาอาจารย์มาแค้นๆเลยครับผม
โอ
ตัวเดียว้แค้นๆ
คึกคักเนาะ
ปีนี้ล่าซะเลยอย่างเดียวครับผม
โอ้ปีนี้เอาเจ้านาจารย์ไล่ล่าเฉลยเลย
เอาน่าจะออกงานแข่งทุกงานเลยครับ
โอ้
ปีนี้ว่าที่ได้กำขาบอก
นี่ครับ
แต่ว่าก็
ขันคาพะเนียดเลยครับทุกคน
นกบ่เก่งหรอกครับ เล่นไปเรื่อยเป็นจังหวะเป็นจังหวะครับผมตัวนี้เชื่อใจได้ครับผม เป็นนกที่เนิบๆแต่เป็นมวยก็เครื่องดีเซล
เครื่อง
เพิ่นนี่
ดีเซล
เครื่องดีเซลเพราะว่าเป็นนกที่บ่ค่อยอยากเร่งหรอก เป็นนกที่เล่นแบบว่าเป็นจังหวะ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อย
ก็
ใต้ออดนกออด
ก็ทำให้นกป่าไม่กลัวนะครับผมนกป่าก็กล้าสู้
เฮ็ดให้นกป่าบ่ระแวง
นกป่าก็จะเข้ามาตี
เก็บปีกครับ นกเขานี่เก็บปีกหัวปักดินครับผมเชื่อใจได้นะจ๊ะ
กับพะเนียดเถนกวดลานเนาะ
เล่นกวนล้าน
โอ้กับแซมใบไม้มาอย่างดีเลยครับผม
ใบหมานครับผม
ช่วงนี้ป่าเขียวแล้วล่ะก็แซมใบไม้ดีๆกันหน่อย เนียนๆกันไปลุ้นกันเนาะไอ้เนาะว่าวันนี้จะได้เต้นหรือเปล่า
รุ่นกันครับ ว่าสิได้เต้นบ่มื้อนี้
จะได้มีท่าเต้นอย่างเนาะเต้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ฝาก ติดตามผลงานให้ด้วยครับเด้อม่วนไง่กรุ๊บ
ครับเราลุ้นเราติดตาม
จานใจคนเดิม
คนใดท่าเต้นไหมมาอยู่ตัว
ว่านี่อาจารย์พลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์พลเอาเป็นตัวไหนมา
เอาแสนคมกับเจ้าจำนำ
เจ้าแสนคมนี่เรียกได้ว่าเป็นนกเก่งอีกตัวหนึ่งเลยนะทุกคนก็เป็นนกป่านี่แหละ
มัน ถ่ายขนอยู่ไม่เต็มหานกเล่นไม่มีก็เลยบังคับให้มันมาเล่นเถอะ
ช่วงนี้นกก็ถ่ายขนผัดขนกัน ทั้งแสนคมแล้วก็เจ้าจำนำเนาะ ก็
ถ่ายหมดเถอะ
ถ่ายแซมถ่ายไปเรื่อยครับผมมันก็จะเปลี่ยนกันถ่ายทีละเส้นสองเส้นไป ถ้ามันถ่ายหมดทีเดียวมันก็จะไม่มีปีกบินนะครับพอสองเส้นชุดนี้เต็มแล้วมันก็จะเริ่มถ่ายอีกสองเส้นใหม่ จะถ่ายไปเรื่อยๆครับผมโดนฝน
แล้วนกมันก็ไม่ค่อยขันด้วยมันเจ็บขนมันเนอะ
เก็บขนบัวมันเนาะเก็บขนอ่อนมัน
เล่นไม่เต็มที่
เดี๋ยวรอลุ้นกันวันนี้เจ้าแสนคมกับเจ้าจำนำนะครับผมจะมีผลงานหรือเปล่าเจ้าแสนคมนี่ก็เป็นนกเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนเจ้าจำนำนี่ก็ เป็นนกคูอ่างมีคารมนะครับผมคารมนี่เรียกได้ว่าก็ไม่แพ้ตัวใดนะครับสำหรับเจ้า จำนำส่วนเจ้าแสนคมนี่ความเก่งความ สามารถนี่ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันก็รอลุ้นกันว่าจะมีแต้มหรือเปล่าเนาะ ขอให้มันหมานครับผมสำหรับสภาพหมายวันนี้
จะได้กำขาหรือเปล่า
ครับ มาอีกหนึ่งท่านพี่วีรศักดิ์สวัสดีครับนี่พี่วีรศักดิ์อยู่ด้านนี้ พี่วีรศักดิ์เอาตัวไหนมา
วันนี้เอาเจ้าเขาทรายมาครับ
เขาทรายนี่ก็ขันดีนะทุกคนเขาทรายนี่แบบไม่กลัวป่านะขึ้นไม้ไหนก็ขันไม้นั้นนะขันโยนหานกเก่งมากๆเลยเขาทรายเก็บเชลยป่าไปกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ก็เลยป่า2 ตัวครับ
สองตัวแล้วเนาะ โอ
ก็เลยสายเมือง11
้
ตัว
โอ้นี่ครับผมก็ถือว่ามีประสบการณ์แล้วล่ะ กับป่าก็มีประสบการณ์แล้วล่ะเก็บไปสองตัวแล้วล่ะเนาะวันนั้นก็อากาศไม่ดีด้วยก็ยังมีแต้มกลับไปวันนี้ถือว่าอากาศค่อนข้างที่จะดีไหมช่วงเช้าก็อาจจะดีนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายก็ไม่แน่ฝนมันอาจจะมานะฮะเพราะว่าฤดูนี้มันเข้าฤดูฝนน่าจะเต็มที่เต็มตัวแล้วป่าไม้ก็เขียวไวมากๆเลย เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะว่าจะมีแต้มหรือเปล่า
แต่มาวันนี้ ไม่มีเสียงนกป่าเลยวันนี้ก็ลุ้นไปว่าจะมีนกป่าไหม
ครับ
ได้กำขาไหม
ครับโอเคก็รอลุ้นกันครับผมว่าจะมีแต้มกันหรือเปล่าครับผมวันนี้สำหรับเจ้าเขาทรายกาแล็กซี่เนาะ
ทราย
มา โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็สายมากแล้วล่ะ8 นาฬิกาแล้วล่ะเดี๋ยวก็จะเข้าหมายกันเลยครับผม รอลุ้นรอติดตามว่าใครจะมีแต้มก่อนใครนะครับผมวันนี้จะมีแต้มกันกี่แต้มหรือเปล่าจะได้ เฉลยกันหรือเปล่านะกับสภาพอากาศแบบนี้นะครับผมไปรอลุ้นรอติดตามครับผม มาทุกคนตอนนี้ ก็พวกพี่ๆแกก็ต่างคนก็ต่างไปหาตำแหน่งใส่กันนะครับผมก็ มาใส่กับใกล้ใกล้ๆกับอาจารย์พลนกผมมันเป็นนกใหม่ไง ไม่ค่อยขันหรอกแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าแสนคมของอาจารย์พล จะเรียกนกอยู่นะอาจารย์พล เป็นยังไงนกมาหรือยัง
อยู่ห่างๆยังอยู่ฝั่ง
แต่ยังไม่ยอมร่วมเนาะ แต่ว่าช่วง เช้าไม้แรกก็มาร่วมแต่ไม่สู้เนาะ มันก็มีตัวสู้ตัวไม่สู้ทุกคนนกมันโดนฝนโดนอะไรด้วยนกมันผัดขนตัวไหนผัดขนเต็มก่อนตัวนั้นก็สู้ก่อนเนาะ
อืม
บางตัว
นกป่าก็ต้องผัดเหมือนกันเนี่ย
ผัดเหมือนกันนกต่อเราก็ยังผัด
ไม่ค่อยห้าว
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็พอได้สนุกครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอลุ้นพี่ๆกัน ก็ขันโยนกันแต่โคบๆอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นครับทุกคนสภาพไม้ก็ประมาณนี้ครับ ต่อตามชายป่านู่น ก็ต่อไปนู่น ยาวไปนู่น ก็พอมีตัวครับแต่ยังไม่ชุมนกยังไม่เจอตรงที่ชุมนกป่าเยอะๆก็มีตัวสองตัวครับ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับทุกคน มานี่ทุกคนจานชัยมาแล้วดูดิโอ้ยังมีแต้มมาจนได้นะทุกคนดูดิ นี่มาแล้วครับ เพิ่งมา เป็นไงตัวนี้เสียงไหน
เสียงเล็กครับผม
โอ
เลยนะจ๊ะครับผม
้
นะจ๊ะ
ไม่แรกเลยบ่
ไม่แรก
โอ้ไม่สองเดี๋ยวไปทางไหน
ไม่สองเขาร่วมตัวบอตี้ครับผม
โอ้ผมก็ไปใส่กับจันพลในป่านู้นนะทุกคน
เสียงน้อยๆจวด
ถ้าจอดรถไว้นี่ก็เดินเข้าไปบ่ เป็นตาเลี้ยงบ่เฮ้ยจังไหน
เลี้ยงก็เลี้ยงคือเรา
จังไหนคือว่ามีท่าเต้นท่าหยังท่าเต้นเต้นเต้นจังไหน
คงร่วมไป โอ้ยเต้น ได้แล้วเต้นพาไม่ได้
โอ้จานใช้หมานครับผมได้เต้นก้อนมวยแล้วช่วงเช้า
ผม
เต้นจังไหนวะเนี่ยเอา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  โอ
สุดยอดครับ
้
สูงกว่านั้นแน่
ผม
สุดยอดเจ้าอะไรนะ
มีไอ้แท้เต้นไหม
นะจ๊ะ
เจ้านะจ๊ะโอ้เก็บแต้มมาได้
เจ้านะจ๊ะครับผม ก็ถือว่าก็ยังขังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะจ๊ะผม
ยังบ่พลาดวะ
ยังไม่ค่อยพลาดนะครับพลาดยากนะครับนะจ๊ะ มาป่านี้พลาดยากครับผมนะจ๊ะ
นกหลายบ่
ก็ หมายแรกกับบ่มีเราขันหรอกไอ้เอาแง่มันก็จังไดกูจังมา
เดี๋ยว
ได้อยู่มองที่หมอนั่นได้ ตัวนี้ใส่มาแทน
อยู่นี่คือจังมีอยู่ของผู้ใดสองกุกสามกุก
ของไอ้
มันก็คือจะนกปลามีบ่
ปลามีสองกุกตัวหนึ่ง
บ่ตี
ผมก็ว่านกปลามีสองกุกตัวหนึ่ง ของไอ้เอาคือบินมาใกล้ๆเอาไอ้ใช้ใหญ่มือหนีบ่ผมอ่ะ
เขาร่วม
คือบ่สู่นกน้อยนกปลานี่เนาะ
บ่สู้บ่สู้
ใส่ฟังพุ่นกับบ่สู่มาแป๊บๆกันหนี คมแสนคมกับนั่น เอิ้นเอากับ
แสนคมก็เอิ้นบ่เข้าบ่
มัน มาอยู่มันหังบ่สู่
บ่สู้ นี่จะเสียงคู่ กอกกอกกอก
มาอยู่บ่สู่นี่ครับผมจานชัยมาแล้วครับผมหนึ่งแต้ม
มาจับ
เฉลยเจ้าสวดเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ไล่
เอ้ย
เลยนะจ๊ะ
เฉลยนะจ๊ะเนาะอ่ะโอเคพี่วิรศักดิ์เป็นยังไง
นะจ๊ะ
นกไม่มีนกเข้าร่วมเลยครับ
เ
ไม่มีเข้าร่วมเลยมาโต้ใกล้ๆอยู่แต่ไม่ยอมเข้าร่วมต้น
มันบ่ใครสู่เนาะมันทายขนคือจังนกบ้านเฮาบ่
มันวนไปวนมาอยู่บินข้ามไปข้ามมาแต่ว่าพวกเขาร่วมต้นเลย มันบินมาโต้อยู่ใกล้ๆต้นใกล้ๆเอง
ฮะเดี๋ยวเราจะพักทานข้าวกันทุกคนแล้วก็จานพลเป็นยังไง
เข้าร่วมอยู่แต่ว่าไม่เหยียบ
บ่สู่ <laughs>
ไม่ไล่คอน นั่งเฉยแล้วก็ไปออกไป เหมือนกับมาดู
มาของผมก็นกใหม่นะครับผมก็มันไม่ขันบ้างไม่ขันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยไม่มีนกมาสู้ไม่มาร่วมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพักทานข้าวทานอะไรกันนะทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วล่ะ เดี๋ยวไปหาทำกับข้าวทำกับอะไรกินกัน
ค่ำว่ากันใหม่ครับ
หมายค่ำยังว่ากันไหมไป
รุ่นอีก ถ้าฝนไม่ตกก่อน
มันเป็นแบบห้อนอบเอาเนาะ
เนี่ยแตก
โอ้ยขนาดผม
แป้งเซิงเลยทุกแป้งไงคุณ น้องสิบลบ ต้มไก่คือเก่าพี่น้อง
มั่นขนาดได้ไก่แมน
มีสมปลาหน่อยพร้อมเอามาจะซีสะเกียบ สมปลาหน่อย ข้าวเหนียวห่อน
ส่งไปบ้านครับ จากนี้เนาะใส่ใบม่อนเนาะ ต้มแบบบ้านๆเท่าไหร่
ๆไปบ้าน โอ้แซ่บๆนะกันครับผมพี่น้อง
นี่ไง
ครับน้องกิน
นะชิมสดน้ำมือกันนะ
ฮ้อนบ่ว่าสิสดฮ้อนๆเย็นแล้ว
โอ้เย็นไว้แต่ว่า
เย็นไว้เอาพี่มือกันนะ
เนี่ย ชิมเดือนหน่อยๆก่อนมันเนาะ โอ้ฮ้อนอยู่ ว่าสิสดฮ้อนๆเย็นแล้วใช้ตัวแล้วนี่
นี่ครับ
โอ้มันฮ้อน
เย็นไว้อยู่ดีกว่า แซ่บๆครับพี่น้อง
ชิมของห่อนเนาะ
แม่งมีกับไร
หนานี่หนาแมงวันเนาะ ดิน มาทุกคนโอ้ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับทุกคนหยุดแล้วหยุดเลย นะฮะนี่ ดูน้ำครับ น้ำนี่ไหลแบบ ดู ตามทางนะครับนี่ เต็มครับดูดิ
ใส่นกไปก่อนใส่นก
ฮะ
อันเรื่องคนแต่กระชวนก็ว่ามาหาผมด้วยที่จังหวะ
โอ้ผมย่านพากันเปียก
ยังไงมันลบวนอยู่ตรงเนี้ย
ผมว่ากันเปียกแล้วมันจะหนาวป้าตัวน้ำ
เห็นพ่อใหญ่ขันบ่
ไปให้ไหน
ไม่พ้น
<laughs> ไม่ใช่พ้นไม่เห็นไม่พ้นไปใส่คนนี่ นี่ครับผมอาจารย์ชัยเปียกมันยอดครับ เปียกว่า
บ่
มันจะหนาวได้ขันเปียกอ่ะ
หนาวแล้วนกมันห่าวอยู่เลย
เฉยเลย
มันคู่อยู่กับกลาง นกปลาคันอยู่นี่หลายดิ
นกปลามันจะสูวะ
ตัวเนาะ
ไตอึ่งเข้านี่อึ่งลงหนีแทนมันแรง เห็นบ่นั่นห้องเงา ขนาดว่าท่านได้มืด ฝนมันตกแห้งไอ้วี่แล้วเหตุงานเมื่อจะกี่สองไงหรอกเพิ่นนอนไปน้ำรถ
อึ่งห้อง
นี่ลงโดดเดินนี่ปั๊บนั่น นี่โดดนั่น ออก ไต่อึ่งไงพี่
ฝนตกไอ้ใช้ว่าสิบ่ออกมา
ฮะ
บ่บอกออกมาออกมาสิไปลี้อยู่ใต้ฮ่มไม้
อย่าไปหาลี้ใต้ต้นไม้หาดูโล่งๆโปร่งๆเอา
ออกเงินออกมาอยู่ใต้แสงโซลาร์เซลล์เขาพอดี
นกนี่เลย
ฮะ
นกนี่เลยนกกำลังดึงกันแล้วฝนตก
นั่นเหรอ นกหยัง
นกเอี้ยง
ฝนตก
จักโมงแล้วนี่
นี่มันขันอยู่นี่
จะขึ้นนกกันอีกวะนี่
ห่วยขึ้นแล้ว 5 โมง
ฮะ
ขึ้น ขึ้น
อ๋อ 4 5 โมง โอ้ 7 โมง 5 โมงพอดี
ขึ้นบ่ ขึ้นก็ขึ้นไป
ฝนมันสิมาอีกบ่ล่ะ
ห่วย มันก็สิมาเรื่อยๆ แล้ว
เออ ย่านฝนแล้วมาอีกไหม
ได้ไต่อึ่งไงแล้ว ฝนตกแฮงเป็นชั่วโมงกว่าเลยเด้
เออ
เบิ่งน้ำ อื้อ น้ำเต็ม พุ้นอะ ฮ้องก็
ไอ้แนวไปกินน้ำหัวหน้า
เนี่ย อึ่งออกแท้เลยบวกเนี่ย
เสียงร้องอยู่อะ เที่ยวอยู่อะ
นี่น้ำไหลมานี่
เสียงน้ำไหลตู้ตู้อยู่
เป็นบวกเลยเห็นบ่พี่น้อง อยู่ในป่า
นี่มันขันอยู่น่ะ
พุ้นอะน้ำ นี่ไง
นั่นฮ้องอยู่
ว่าหันฮ้องตะเวนเถอะดิอึ่ง
เดี๋ยวค่อยใส่เบิ่ง
เอาใส่คือจังหืดย่างไปหารถอยู่ ไปใส่ใส่ ลูกแก่น่ะมันบ่มีนกฮ้อง ผมต้องขี่รถมาหาแล้วเดี๋ยวนี้
สิมาอีกคนเพราะว่า
แล้วแต่แล้ว บ่ใส่ก็เมือตัว บ่เมือก็อยู่ใต้อึ่ง ผมอยากอยู่ใต้อึ่งอยู่นั่นแหล้ว ใต้บ่ อยู่ใต้อึ่งหรืออยู่จังได๋ ยังสิเมือ ไอ้วี่นั่นแหล้ว ไอ้วี่ต้องตี 1 ตี 2 เมือไปเฮ็ดงานได้อยู่บ่ไอ้ ฮะ นอนไปนำรถ มันสิคือบ่ล่ะ มันสิคุ้มบ่ล่ะ
เมื่อมันขันอยู่หม่องไหนหม่องนี้แม่นบ่
เออ
พ่ออยู่นี่
ต้นดู
ฮะ
ต้นดูน้อยพุ่นนับไปอีก อยู่พุ่มๆ อยู่พุ่มๆ เลยต้นดูไป
บ่
ไอ้ขึ้นอีกนะ
เออ
ไอ้วี่ไปขึ้นไสซั่น อึ่งฮ้องเลยนี่ แมงเม่า แมงเม่าออกมาเลยนี่ โอ้ เบิ่งน้ำไหลนะ กบก็ออกแล้วมื้อแลงนี่